ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับโยชูวาบทที่หก หัวข้อวันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้ สิ่งที่จะทำให้มีชัยชนะตลอดชีวิต ในบทนี้จะมีข้อคิดเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วเราจะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ พี่น้องครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง พระธรรมโยชูวา บทที่หกนะครับ เป็นพระธรรมที่ เอ่อเป็นบทที่ให้เราได้เห็นถึงชัยชนะของ ชนชาติอิสราเอลนะครับ ที่ต่อสู้โจมตีแล้วก็เข้ามายึดครอง เอ่อเข้ามายึด เมืองเยริโคนะครับเราอ่านด้วยกันเลยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะเหตุพงศ์พันธุ์อิสราเอลเมืองเยริโคจึงถูกปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าออก พระยาเวห์ตรัสกับ โยชูวาว่าดูแน่เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้วทั้งกษัตริย์และพวกนักรบกล้าหาญพวกเจ้าจงเดินขบวนรอบเมืองคือให้พวกทหารวนรอบเมืองครั้งหนึ่งแล้วเจ้าจงทำเช่นนี้หกวัน ให้ปุโรหิตเจ็ดคนถือแตรเขาแกะ เจ็ดคันนำหน้าหีบ และในวันนั้นในวันที่เจ็ดนั้นพวกเจ้าจงเดินรอบเมืองเจ็ดครั้งให้ปุโรหิตเป่าแตรไปด้วย และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาวพอเจ้าได้ยินเสียงแตรนั้นก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดัง กำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบและประชาชนจะขึ้นไปทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน โยชูวาบุตรนุนจึงเรียกปุโรหิตมาสั่งว่าจงยกหีบพันธสัญญาขึ้นหามไปให้ปุโรหิตเจ็ดคนถือแตรเขาแกะเจ็ดคันเดินนำหน้าหีบแห่งพระยาเวห์และ ท่านสั่งประชาชนว่าจงออกเดินรอบเมืองนั้นให้มีทหารถืออาวุธเดินข้างหน้าหีบแห่งพระยาเวห์ เมื่อโยชูวากล่าวแก่ประชาชนแล้วปุโรหิตเจ็ดคนที่ถือแตรเขาแกะเจ็ดคันเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ก็เดินข้างหน้าเป่าแตรไปและมีหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ตามเขามา และทหารถืออาวุธเดินอยู่หน้าปุโรหิตผู้เป่าแตรและกองระวังหลังก็เดินตามหีบส่วนแตรนั้นก็เป่าอยู่เรื่อยไปแต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่า อย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่านอย่าให้ถ้อยคำหลุดจากปากของท่านเลยจนกว่าจะถึงวันที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านโห่ร้องท่านจึงโห่ร้องกันหีบแห่งพระยาเวห์จึงเวียนไปรอบเมืองคือเวียนรอบหนึ่งเที่ยวแล้วพวกเขาก็กลับเข้าค่ายนอนค้างคืนอยู่ในค่ายนั้นโยชูวาลุกขึ้นแต่เช้าและพวกปุโรหิตก็ยกหีบแห่งพระยาเวห์ขึ้นหามและปุโรหิตเจ็ดคนถือแตรเขาแกะเจ็ดคันเดินหน้าหีบแห่งพระยาเวห์เป่าแตรเรื่อยไปและทหารถืออาวุธก็เดินอยู่ข้างหน้าเขาและกองระวังหลังก็เดินอยู่ข้างหลังหีบแห่งพระยาเวห์ส่วนแตรก็เป่าเรื่อยไปและในวันที่สองเขาก็เดินรอบเมืองนั้นครั้งหนึ่งแล้วกลับเข้าค่ายอีกเขาทำเช่นนี้หกหกวันในวันที่เจ็ดพวกเขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เดินขบวนรอบเมืองอย่างเคยเจ็ดครั้งเฉพาะวันเดียวนั้นเขาได้เดินขบวนรอบเมืองเจ็ดครั้ง ในครั้งที่เจ็ดเมื่อปุโรหิตเป่าแตรโยชูวาบอกประชาชนว่าจงโห่ร้องขึ้นเถิดเพราะพระยาเวห์ทรงมอบเมืองนั้นให้ท่านแล้วเมืองนั้นและทุกสิ่งในเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายแด่พระยาเวห์เว้นแต่ราหับหญิงโสเภณีกับทุกคนที่อยู่ในบ้านของนางจะรอดชีวิตเพราะนางได้ซ่อนผู้สื่อสารที่พวกเราใช้ไปส่วนพวกท่านจงตีตัวออกห่างจากสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นเกรงว่าท่านจะเอาท่านเองจะถูกทำลายเมื่อท่านเก็บสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นไว้บ้างและจะทำให้ค่ายของอิสราเอลเป็นสิ่งที่ต้องทำลายถวายไปด้วยนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากแต่เงินและทองทั้งหมดกับเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดและเหล็กเป็นของถวายแด่พระยาเวห์ให้นำเข้าไปไว้ในคลังของพระองค์แล้วประชาชนก็โห่ร้องและมีการเป่าแตรพอประชาชนได้ยินเสียงแตรเขาก็โห่ร้องดังและกำแพงก็พังลงราบประชาชนจึงขึ้นไปในเมืองทุกคนต่าง ตรงไปข้างหน้าตนและยึดเมืองนั้นแล้วพวกเขาก็ทำลายทุกสิ่งที่อยู่ในเมืองนั้นเสียสิ้นด้วยคมดาบทั้งชายและหญิงคนหนุ่มและคนอาวุโสทั้งวัวแกะและลา โยชูวาจึงสั่งชายสองคนผู้ไปสอดแนมแผ่นดินนั้นว่าจงเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีและนำหญิงนั้นกับทุกสิ่งซึ่งเป็นคนเป็นของนางออกมาดังที่ท่านได้สาบานต่อนางไว้ดังนั้นชาวชายหนุ่มที่เป็นผู้สอดแนมก็เข้าไปนำราหับออกมากับบิดามารดาและพี่น้องผู้ชายและทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางและเขานำญาติ พี่น้องทั้งหมดของนางออกมาให้ไปพักอยู่นอกค่ายของอิสราเอลส่วนเมืองนั้นพวกเขาก็จุดไฟเผาเสียรวมทั้งทุกสิ่งที่อยู่ในเมืองนั้นนอกจากเงินและทอง กับเครื่องใช้ที่ทำด้วยทองสำริดและด้วยเหล็กนั้นเขานำมาไว้ในคลังในพระนิเวศของพระยาเวห์ ส่วนราหับหญิงโสเภณีและครอบครัวบิดาของนางและทุกสิ่งซึ่งเป็นของนางโยชูวาได้ไว้ชีวิตและนางก็อาศัยอยู่ในอิสราเอลจนทุกวันนี้เพราะว่านางได้ซ่อนผู้สื่อสารซึ่งโยชูวาส่งไปสอดแนมเมืองเยริโคคราวนั้นโยชูวาได้สาบานว่าใครก็ใครที่พยายามสร้างเมืองนี้ขึ้น คือเยริโคขึ้นใหม่ก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ผู้ใดวางรากลงก็ให้ผู้นั้นเสียบุตรหัวปีผู้ใดตั้งประตูเมืองขึ้นก็ให้เสียบุตรสุดท้องดังนั้นแหละพระยาเวห์สถิตอยู่กับโยชูวาและชื่อเสียงของท่านเลื่องลือไปตลอดแผ่นดินขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระธรรมของพระเจ้าที่บอกให้เราได้เห็นถึงวิธีที่จะ สิ่งที่จะทำให้ เรามีชัยชนะตลอดชีวิตของเรานะครับเมืองเยริโคซึ่งถูกสร้างขึ้นนะครับหลายพันปีก่อนโยชูวา นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลกนะกำแพงป้อมปราการของเมืองเนี่ย สูงเกือบแปดเมตรแล้วก็หนาประมาณหกเมตรนะครับฐานที่ยืนเฝ้า บนยอดกำแพงเนี่ยสามารถที่จะมองไปได้ไกลหลายกิโลเมตรทีเดียวนะครับเยริโคเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจแล้วก็กำลังทหารชาวคานาอันคิดว่าไม่มีใครที่เอาชนะเมืองนี้ได้นะครับอิสราเอลจะโจมตีเมืองนี้ได้ แต่ในในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าอิสราเอลก็สามารถที่โจมตีเมืองนี้ได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ความย่อยยับของเยริโค ทำให้ทุกคนในคานาอันเนี่ยนะกลัวอิสราเอล ชาวคานาอันเห็นว่าพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยเป็นพระเจ้าแห่ง พระเจ้าที่มีฤทธานุภาพเหนือธรรมชาติพระเจ้าทรงสามารถที่จะแยกน้ำในแม่น้ำจอร์แดนได้ พวกเขามองว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสงครามพระองค์ทรงเอาชนะซีโหนแล้วก็โอกแล้วก็ชาวคานาอันไม่เคยคิดว่า ไม่ไม่เคยได้ยินไม่เคยคิดว่าจะ เจอกับเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ อยู่กับเราแล้วก็นำเรา เมื่อเรามีพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราแล้วก็นำเราพี่น้องครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชัยชนะไม่ว่าเราจะต่อสู้เริ่มไม่ว่าเราเผชิญกับอะไรก็ตามนะครับเรามีพระองค์อยู่เคียงข้างแล้วก็พระองค์ทรงนำเรา พระเจ้าทรงตรัสกับโยชูวาให้เดินรอบเมืองเยริโคนะวันละรอบนะครับโดยมีทหารที่ถืออาวุธเนี่ยนำหน้าแล้วก็มี ปุโรหิต ให้หามหีบพันธสัญญาแล้วก็เป่าแตรไปรอบๆเมืองแล้วก็มีกองระวังหลังเนี่ยนะไปด้วยนะพวกเขาเดินวันละรอบแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยพวกเขาเดินเจ็ดรอบ ทั้งหมดสิบสามรอบพี่น้องครับ ทำไมพระเจ้าจึง ให้ วิธีการที่ ที่แปลก ที่ไม่เหมือนอย่างกับที่มนุษย์คิดที่มีรายละเอียดที่ สลับซับซ้อนนะไม่เคยมีใครที่ เคยวางยุทธศาสตร์แล้วก็ ทำการโจมตีทำสงครามแบบนี้มาก่อนนะครับเมื่อพระเจ้าทรงบอกพระองค์ทรงตรัสกับโยชูวานะครับ พวกเขาก็ทำตามทำไมพระเจ้าจึงออกคำสั่งที่ซับซ้อนในการทำสงครามให้แก่โยชูวา นะครับพระเจ้า ทรงแสดงให้เห็นชัด จน ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าชัยชนะขึ้นอยู่กับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธและก็ความชำนาญของอิสราเอล ขึ้นอยู่กับวิธีการยุทธศาสตร์ของพระองค์ขึ้นอยู่กับพระเจ้านะครับโดยความคิดของมนุษย์แล้วการเดินรอบๆนั้นไม่มีอะไรที่จะทำให้กำแพงเมืองเนี่ยพังลงมาได้ไม่มีอะไรที่เอ่อไม่มีอะไรเป็นเหตุให้การต่อสู้โจมตีเนี่ยมีชัยชนะได้ เดินรอบๆแล้วก็โห่ร้องขึ้นมา ทำกำแพงก็ถล่มลงมานะผู้คนที่อยู่ในเมืองก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้โจมตีไม่สามารถที่จะต่อด้านได้ก็เข้าไปยึดครองแล้วก็เอาชนะได้อย่างง่ายๆนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกให้กับโยชูวาแล้วก็ชนชาติอิสราเอลว่าชัยชนะของพวกเขาไม่ใช่ด้วยดาบหรือด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์ด้วยยุทธศาสตร์ของ มนุษย์เองแต่ด้วยพระองค์นะครับวิธีการของพระเจ้าที่ประทานแล้วก็ให้กับเราในแต่ละเรื่องในแต่ละครั้งเมื่อเราอ่านพระวจนะคำของพระองค์ให้เราได้เห็นพี่น้องครับเป็นวิธีการที่หลายครั้ง มนุษย์อาจจะมองว่าโอ้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนี้แบบนี้อย่างที่มนุษย์คิดแต่พระเจ้ากำลังบอกกับมนุษย์ว่าโดยวิธีการของพระองค์นั่นแหละจะมีชัยชนะเหนือ สงครามการต่อสู้นะครับ วิธียึดเมืองของพระเจ้าตอกย้ำความกลัวที่เกิดขึ้นในเมืองเยริโคพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือธรรมชาติเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือชีวิตของมนุษย์พระองค์ทรงสามารถที่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวเกิดความ ลวนลานเกิดขึ้นได้ดังนั้นสิ่งที่ พระเจ้าทรงให้โยชูวาแล้วก็อิสราเอลได้ทำ ทำให้ชนชาติที่อยู่ในเมืองเยริโคแล้วก็เมืองคานาอัน แผ่นดินคานาอัน ในหลายๆเมืองนี่นะ หวาดผวาเกิดความกลัวเกิดขึ้น นะครับ โดย โดยโยชูวาหรือชนชาติอิสราเอล พวกเยริโคเขากลัวไหมมีผู้สอดแนมสองคนเข้าไปเขาก็โไล่ติดตาม แล้วก็ไม่ยอมที่จะ อยู่เฉยๆก็ต้องต่อสู้นะเอาชนะเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ใครบุกรุกเมืองของเขา แต่พวกเขาไม่กลัวนะพี่น้องครับไม่ไม่กลัว มนุษย์แต่พวกเขากลัวพระเจ้าที่ อยู่เบื้องหลังชนชาติอิสราเอล พระเจ้าที่ทำให้แม่น้ำจอร์แดนเนี่ยแห้งและพวกเขาก็เดินข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปได้อย่างอัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ที่มีชัยชนะเหนือกษัตริย์ของโอก ซีโหนพี่น้องนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาหวาดกลัวเมื่อเราต่อสู้แล้วก็เผชิญกับ สงครามหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ กำลังของเราจำกัดความสามารถของเราไม่มีเพียงพอ แต่ พระเจ้าที่อยู่ด้วยกับเราเป็นพระเจ้าที่จะทำลายความกล้าของศัตรูของเราจะทำลายวิธีการหรือ ความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจของศัตรูของเรา เมืองที่เป็นเมืองเยริโค เกิดความหวาดกลัว พี่น้องครับได้ประการหนึ่งที่พระเจ้าให้วิธีการที่แปลกให้กับโยชูวาทำให้เราเห็นยุทธวิธีที่แปลกประหลาดนี้เป็นบททดสอบความเชื่อของอิสราเอล ว่าพวกเขามีความเต็มใจที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามวิธีการของพระองค์ไหม พี่น้องครับวิธีการที่จะมีชัยชนะวิธีการที่พระเจ้าให้กับเรา เป็น มาตรฐานหรือการทดสอบความเชื่อของเราว่าวิธีการแปลกๆแบบนี้วิธีการที่ไม่มีใครคิดเนี่ยวิธีการที่มนุษย์มองว่าเป็นไปไม่ได้นะทำแบบนี้โอ้มันไม่มียุทธศาสตร์มันไม่มีอะไรเลย เป็นการทดสอบว่าเรามีความเชื่ออย่างสัตย์ซื่อแล้วก็เต็มใจที่จะทำตาม ยุทธศาสตร์หรือวิธีการของพระเจ้าหรือเปล่า นะครับเราเจอกับการต่อสู้การโจมตีวิธีการ เรา ต้องต่อสู้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆ เยอะมากนะครับ แต่พระเจ้าทรงให้วิธีการของพระองค์ผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ผ่านทางพระคริสตธรรมคัมภีร์เราเชื่ออย่างสนิทใจที่จะทำตามพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่สอนเราแล้วก็บอกกับเราขอพระเจ้านำเรานะครับว่าชัยชนะที่เรา มีชัยชนะแต่ละครั้งไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา นะ พระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้ศัตรูของเราหวาดกลัว และวิธีการของพระองค์เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเรามีความเชื่ออย่างสนิทใจ ที่จะทำตามพระองค์หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าให้เราได้เห็นนะครับทำไมพระเจ้าจึงทรงบัญชาให้อิสราเอล ทำลายทุกสิ่งเมื่อเข้าไปยึดครองเมืองเยริโคแล้วพระองค์ทรงบอกว่าทำลายทุกสิ่ง เรื่องครับเมื่อเรา นึกไปถึงวันสุดท้ายในพระธรรมวิวรณ์เนี่ยพระองค์จะเสด็จกลับมาแล้วก็พระองค์ก็จะทำลายทุกสิ่งในโลกใบนี้ ที่ ไม่ได้ ยอมจำนนต่อพระองค์ไม่ได้ มาเชื่อในพระองค์แต่เราเห็นถึง ครอบครัวของราหับนั้นที่ไม่ได้ถูกทำลาย ในวันสุดท้ายพี่น้องครับมันเป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาและจะพิพากษาโลกใบนี้พระองค์จะทำลายทุกสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ และพระองค์จะให้คนที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะได้รับการยกเว้นแล้วก็หลุดพ้นจากการทำลายในวันสุดท้าย พระเจ้าประสงค์ที่จะให้ประชากรรู้ว่าโลกใบนี้มีความเสื่อมทรามอยู่แล้วก็จะต้อง ไม่ไปแตะต้องยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นมลทินบาปสิ่งที่จะต้องถูกทำลายไป ความบาปความชั่วทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกใบนี้พระเจ้าตรัสกับเราว่าอย่าไปแตะต้องอย่าไปเกี่ยวข้องอย่าไปยุ่งเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เกิดหายนะมันจะทำให้เกิด ความพินาศจะทำให้เกิดความ เสื่อมทรามลงไป นะครับพระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดงให้กับเรา ทำไมพระเจ้าจึงทำให้จึงบัญชาให้อิสราเอลทำลายทั้งหมด โดยทั่วไปแล้วการพิพากษานี้ กำหนดให้ทำลายทุกสิ่ง ชาวคานาอันกบฏต่อพระเจ้าอย่างแข็งกร้าวโดยประพฤติชั่วแล้วก็กราบไหว้รูปเคารพทุกสิ่งที่คุกคามวิถีชีวิตที่ถูกต้องซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดไว้นั้นต้องถูกจำกัดมิฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะ ส่งผลต่อ อิสราเอล เหมือนเนื้อมะเร็งเชื้อมะเร็งร้ายที่จะทำลายชีวิตของชนชาติอิสราเอล มีคนไม่กี่คนแล้วก็ของไม่กี่อย่างในเยริโคที่ ถูกทำลาย ราหับแล้วก็ครอบครัวของของเธอ ก็รอดมา เพราะเธอเชื่อในพระเจ้า มี การถูกทำลายนะไม่เหลือแต่ยกเว้น ครอบครัวของราหับ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่กำลังบอกแล้วก็ให้เราได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตของเรา แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อ เยริโคถูกทำลายแล้วนะครับ จะไม่มีใครสามารถที่จะสร้างขึ้นใหม่ได้ และใครที่จะสร้างเมืองเยริโคขึ้นใหม่ก็จะสาปแช่งและเนี่ยก็เป็นคำจริงนะคำสาปแช่งนี้ก็กลายเป็นจริงในพระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์นะครับ บทที่สิบหกข้อที่สามสิบสี่เมื่อ มีชายคนหนึ่งชื่อฮีเอลนะครับฮีเอลสร้างเมืองเยริโคขึ้นใหม่ผลก็คือเขาสูญเสียบุตรชายแล้วก็ บุตรชายคนโตแล้วก็คนเล็กไปนะครับพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณได้เรียนรู้อะไรจากบทนี้ เห็นแบบอย่าง ชีวิตโยชูวาในเรื่องอะไร เราได้บทเรียนจากอะไรในเรื่องนี้พี่น้องครับเราต้องการที่จะมีชัยชนะเหนือการต่อสู้เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราต้องมาพ่ายแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาต่อสู้มาเผชิญหน้ากับเราเราต้องการที่ จะให้ชีวิตของเราเนี่ย move on ไปเรื่อยๆ ต้องการให้ชีวิตก้าวข้ามก้าวผ่านทุกอุปสรรคทุกปัญหา ทุกสงครามการต่อสู้เราจะไม่มีวันพ่ายแพ้เราจะไม่เราไม่ต้องการที่จะพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังตัวตนของเรา ตัวเก่าของเรานิสัยไม่ดีเราไม่ต้องการพ่ายแพ้ต่อโลกแล้วก็สรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นของโลกความเสื่อมทรามของโลกถูกไหมครับฉะนั้น บท เรียนที่ได้จากชีวิตของโยชูวาก็คือเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ แม้วิธีการที่พระเจ้า บอกกับโยชูวาจะเป็นวิธีการที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีชัยชนะได้ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาชนะเหนือ เมืองเยริโคได้แต่โยชูวาก็มีความเชื่อ อย่างสุดจิตสุดใจแล้วก็ทำตาม แสดงถึงความเชื่อนั้นด้วยการ ทำตาม โยชูวาสั่งชนชาติอิสราเอลแล้วก็บอกกับพวกเขาว่าจะให้เดินรอบ เมืองเยริโควันละรอบแล้วก็กลับไปที่พัก เดินรอบก็เป่าแตรนะครับแตรที่ใช้ก็คือเป็นแตรที่อยู่ในพิธี ใน พระพลา แล้วก็ใช้ในการต่อสู้ ในการที่จะเป่ารอบเมืองเยริโคก็เป็นแตรเดียวกันนะครับเมื่อเขาเดินวนเวียนอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็เชื่อฟังก็มีชัยชนะได้พี่น้องครับ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อพระคำของพระองค์ที่เปิดเผยแล้วก็บอกกับเรามันจะขัดแย้งกับความรู้สึกความคิดของเราว่าโอ้มันจะเป็นไปได้อย่างไรวิธีนี้มันใช้ไม่ได้วิธีของเราดีกว่าพี่น้องครับขอให้เราได้เชื่อฟังว่าพระคำของพระเจ้าเป็นวิธีการที่จะทำให้เรานั้นมีชัยชนะตลอดชีวิตของเราถ้าเราเชื่อฟังทำตามและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราจะมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างมีชัยชนะเหนือตัวเองมีชัยชนะเหนือ ศัตรูที่มาโจมตีเรามีชัยชนะเหนือโลกมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับคุณจะเชื่อวิธีของพระเจ้าเหมือนโยชูวาได้อย่างไร เราครับเราจะเชื่อวิธีการของพระเจ้าเหมือนโยชูวาได้ ได้อย่างไร เราอาจจะ มีข้อจำกัด เรามีความเข้าใจที่ จำกัดพี่น้องครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราจะเชื่อฟัง วิธีของพระเจ้าเหมือนโยชูวาได้มีอยู่ทางเดียวก็คือการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรา ให้เราเชื่อฟัง ให้พระเยซูคริสต์สถิตอยู่กับเราแล้วก็นำเรา เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่เรามี พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยเป็นผู้นำชีวิตของเราที่จะเชื่อฟังอย่างสุดจิตสุดใจในทุกเรื่องในทุกประเด็นในทุก คำสั่งในทุกวิธีการในยุทธศาสตร์ในทุกยุทธศาสตร์ที่พระเจ้าให้กับเราเพราะว่าโดยกำลังความจำกัดของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะ เป็นผู้หนึ่งที่เชื่อแล้วก็ใช้วิธีการของพระองค์เหมือนอย่างโยชูวาได้เอเมนไหมครับดังนั้นทุกวันตื่นขึ้นมาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่อยู่ในธรรมของพระองค์ อย่างเสมอต้นเสมอปลาย จนถึงวันสุดท้ายนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างเชื่อแล้วก็ทำตามวิธีของพระเจ้าได้อย่างไร รองครับ มีคนพยายามที่จะทำตามวิธีทางของมนุษย์มีคนที่จะใช้วิธีการของมนุษย์ในการรับใช้พระเจ้า ในการประกาศในการสร้างสาวกในการทำมาหากินในการประกอบอาชีพรองครับมีจำนวนมากที่ ล้มเหลวแล้วก็พ่ายแพ้ แต่ในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการที่จะมีชัยชนะไม่ว่าจะด้วยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใด วิธีการของพระเจ้าเท่านั้นเป็นวิธีการที่จะทำให้มีชัยชนะตลอดชีวิตในทุกด้าน เราจะชวนเขาให้มามีชัยชนะ ให้มา ใช้วิธีการของพระเจ้าได้เพราะต่อเมื่อชีวิตของเราเป็นแบบอย่างชีวิตของเราที่ให้คนรอบข้างได้เห็นว่าการทำตามวิธีการของพระเจ้ามีชัยชนะแบบนี้มีความสำเร็จแบบนี้มี สันติสุขที่เป็นแบบนี้เมื่อชีวิตของเราสำแดงแล้วก็เป็นพยาน เมื่อเราบอกเราก็แนะนำเมื่อเขาเปิดใจเราก็อธิบายกับเขาเขาก็จะเปิดใจมาเชื่อในพระเยซูแล้วก็พึ่งพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเขา ทำตามแล้วก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้าวิธีการของพระเจ้านั่นเองนะครับ เราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตามนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิด จากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรา เราต้องการให้ชีวิตของเราเป็น ผู้ที่เชื่อแล้วก็วางใจแล้วก็ทำตามอย่างสัตย์ซื่อเหมือนโยชูวาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วย เราไม่สามารถที่จะทำตามแบบโยชูวาได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป